อ๋อยังได้อยู่ครับเกาหลีต้องแก้ไปก่อน โอกาสทำแต้มของไทยอีกครั้งลูกนี้4-7ครับเกาหลีเสิร์ฟ ครับ น้องปิ่มลูกนี้เสิร์ฟได้ดีครับ จริง เอามาดูลูกแรกนี้ เอาละแล้วยังยกขึ้นมาครับเกาหลี โอ้ลูกนี้ เขาก็ทำได้ดีครับ ตัวทำนี่ฮะคนนี้ฮะตัวทำหมายเลข19 1-0ครับเกาหลีนำไปก่อนครับลูกนี้ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ EG ชอนนะ หมายเลขจะเสิร์ฟครับ เอาละโอ้ยนี่ฮะ ลูกไม่แรงนะเกมเสิร์ฟของน้องปริมเนี่ยเหมือนเขาจะการวางจุดของ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีลูกเสิร์ฟที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะสำหรับปิมประภาแก้วคำใสลูกก่อนหน้านี้ก็คือลักษณะการเสิร์ฟด้วยหลังเท้าคล้องหยอด ลงหน้าวงกลม นะครับสำหรับคนนี้มีครบทุกลูกอยู่ในตัว จี้มาที่หน้าซ้ายยังเปิดขึ้นมาได้สันแบ็กกลับไป โอ้น้องหยาดรับมาได้โอ้
ทำได้ดีฮะน้องมดครับมาริกาบุญชด
ก็ถือว่าเล่น4 ครั้ง
อ๋อ 4 ครั้ง
แต่ถ้าลูกเสิร์ฟครูดเขาจะนับเป็น1ครั้ง
หนึ่งครั้ง อ๋อ
ก็คือเป็นกติกาใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางสหพันธ์
สอง
ใช่ครับใช่ครับแบบลูกเมื่อกี้นะครับ
พอสังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดมีการโต้กัน
ตีโต้กันครับ
โต้กันเนี่ยถ้าเกิดถ้าลูกนั้นเป็นลูกก็จะนับเป็นลูกที่สอง
ครับก็ถือว่าเป็น2ครั้งครูดขึ้นมาลูกที่3ต้องให้ข้ามไปให้ได้
เอาละแม่ ก็ถือเอาครับลูกนี้เสิร์ฟได้ดีแล้ววางจุดได้ดีครับ อ๋อยังได้อยู่ครับเกาหลีต้องแก้ไปก่อน โอกาสทำแต้มของไทยอีกครั้งลูกนี้ขึ้นไปฟาดได้ดีครับ น้องมดมาริกาบุญชด
แต้มต่อไปจะเป็นเกาหลีจะได้เสิร์ฟ ปริมเปิด ลูกนี้
ถือว่าทำได้ดีครับแม่ ตัวทำของเราครับน้องมด สกอร์ของไทยฮะ6-4ปิ่มเสิร์ฟแล้วก็ยังเปิดมาได้ครับเกาหลีซันแบ็กลูกนี้ จะหนีบล็อกลูกนี้น่าจะออกหลังไปครับ เป็นแต้มของไทย ลูกเลยออกหลัง 4-7ครับเกาหลีเสิร์ฟ เขาก็วางได้ดีเหมือนกันนะพี่โจ้7-5ครับไทยเสิร์ฟครับ เอาละ นี่ถือว่า ตีไปที่ทางของ ตัวยกนะแพแชอึน เกาหลีเสิร์ฟครับ5-8ในทีม B เซตที่1ครับรอบรองชนะเลิศครับ ในการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกคิงคัพครั้งที่37ครับ มาดูว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ครับพิมประภาแก้คำใสจี้ไปจุดเดิมครับแล้วยกขึ้นมาได้ครับ ซันแบ็ก เกาหลีเสิร์ฟ เกิดมาได้และจ่ายมาลูกนี้น้องบอสต้องแก้ลูกนี้โอ้และทำได้ดีครับ เป็นแต้มของไทย
กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟปิมประภาแก้วคำใสเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้อัดแรงยังเปิดขึ้นมาได้เกาหลีลูกนี้โอ้โห ไม่ผ่านบล็อกของมัลลิกาบุญกลับมาที่เกาหลีใต้จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ5-12ลูกนี้ตัดยอดโอ้แก้วใจยังจับขึ้นมาได้โอ้โห จบที่ ซ้ายจากโคราชนะครับมา
เอาครับมาลุ้นกันต่อครับ13-5ครับ น้องปิ่มลูกนี้เสิร์ฟได้ดีครับ เป็นแต้มให้กับไทยครับ ขึ้นไปแล้วครับ14-5ครับ เสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับน้องปิ่มแล้วอยากยกขึ้นมาเลี้ยวโอ้โห เรียบร้อยเรียไรเลยฮะแม่ ไม่เหลือก็ถือว่า ขาดไหมพี่โจ้สกอร์นี่ขาดเลยนะในเซตแรก
กลับมาในเซตที่2ของทีม B นะครับประเภททีมชุดหญิง รอบรองชนะเลิศเกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทย โอ้ลูก มัลลิกาบุญทศโยนให้ปิมประภาแก้วคำใสลูกนี้อัดแรงโอ้เปิดกระชอกออกหลัง เป็นแต้มของทีมชาติไทย
มาลุ้นนะต่อเกาหลีเสิร์ฟมาลูกนี้ปิมยังเปิดได้ดีครับแล้วน้องหยาดยกขึ้นมาได้ครับ โอ้ลูกนี้ เรียบร้อยเรียไรเลยครับแม่ ไม่เสียชื่อเลยครับตัวทำของมาริกาบุญทศเสิร์ฟของปิมตอนนี้เริ่มจะที่จะต้องหลากหลายแล้วเสิร์ฟไปลูกนี้เปิดยังได้ดีครับเกาหลีแล้วยกขึ้นมาครับ แก้มาก่อนครับโอกาสทำแต้มของไทยท่านน้องป๊อตลูกนี้เรียบร้อยเรียไรครับ เป็นแต้มแล้วไม่เหลือเลยจังหวะที่น้องหยาดนะแก้วใจพุ่มสว่างแก้วนี่พอนะ โอกาสนี่เปิดลูกยากเหมือนกันเอาครับเกี่ยวได้ดีครับน้องหยาดจ่ายมาอีกครั้งนึงลูกนี้โอ้โหแล้ว ฉีกบล็อกได้ดีครับน้องมดมาริกาบุญทศ
มัลลิกาบุญทศ โยนให้ปิประภาแก้วคำใสลูกนี้ โอ้จี้ไป ขวาสุดนะครับแต่ว่าลูกหลุดออก ท้ายคอร์ดจะได้เสิร์ฟ
1-5ครับเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับ อย่าจ่ายมาตรงนี้โอ้โห ไม่เหลือฮะอย่างนี้เนี่ย เสิร์ฟแล้วพลิกเน็ตได้ดีครับ ต้องยอมรับเลยฮะว่าเกมเสิร์ฟของ น้องปิมประภาแก้วคำใสนี่ทำลายเกมรับได้ดี ครับในรอบรองชนะเลิศครับประเภททีมชุดเอาครับ อย่าแล้วจ่ายมาลูกนี้น้องบล็อกขึ้นไปโอ้โห บล็อกก็เอาไม่อยู่นะแต่ทัดบล็อก
15 วิอีกหนึ่งครั้งจะถูกตัดแต้ม เป็นกติกาใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับพี่สาวคร
ใช่โอ้แล้วเอาครับยังเกี่ยวมาได้ครับ ซันแบ็กข้าไปเอาโอ้โห เปิดหลังข้างเท้าได้ดีฮะน้องหยาด จ่ายมานี่น้องป้ายไฟด้วยเนี่ยมาริกา เอาครับเสิร์ฟมาลูกนี้ เกี่ยวได้แล้วจ่ายมาหมดลูกนี้แตะหยอดโอ้โห เรียบร้อยเรไรเลย โอ้สกอร์ที่10-1ครับ ปิมเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห กะน้ำหนักได้ดีจริงๆนะน้องปิมเสิร์ฟนี่โอ้โห1-11ครับ เกาหลี เสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของไทยครับก่อนหนีเป็น12-1มาริกาโยนให้กับปิมลูกนี้โอ้โหยังเกี่ยวได้ดีครับโอ้แล้วยกไม่สวยแล้วเขาต้องแก้มาก่อนนะ โอกาสเป็นของไทยอีกครั้งนึงครับโอ้โห เรียบร้อยเลยไรครับ
ได้ ก็เลยชงยัดเข้าไปที่หัวเสาขวา โอ้
อ้าวแม่ ไม่เป็นไรครับเราก็พลาดเหมือนกันครับแม่ สาวน้อยมหัศจรรย์ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหของลงตรงกลางนะแล้วจังหวะแค่แช่อื่นนี่เข้าไปเปิดลูกไม่ดีครับออกข้าง เป็นแต้มของไทยครับ 5:15 นาทีครับ 12-14ครับเกาหลีเสิร์ฟมาครับโอ้ลูกนี้แม่ เกาหลีได้แต้มครับ
ไม่ขึ้นเนี่ยกลับมาอยู่ที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟแต้มนำอยู่ที่ 14-3
โอ้โห
จีไปซ้ายสุดนะครับลูกนี้เป็นถือว่าเป็นลูกเอสนะครับก็จบการแข่งขันในเซตที่2ทีมชาติไทยชนะไป 15-3 สรุปผลการแข่งขันในทีม B ทีมชาติไทยชนะไป 2-0 เซต